สวัสดีครับมาพบกับผมบ่าว Stik ครับ วันนี้ก็มาซุ่มยิงปลาครับ กับผายิงปลาเนี่ยครับ หมายฝายชะลอน้ำครับ รอลุ้นรอชมมึงครับสิมีผลงานบ่มานี่ ปลานิลครับ โอ้อยู่ไกลแฮง ปลานิลครับพี่น้อง ปลานิลฟูครับ บ่ถือ โอ้ย เสียบปูนบ่จัก แก่มือครับ ถือ
เอ๊ะนี่ละคืนแล้วบ่ ไหนล่ะตัวมัน ยิ่งพลาด ไหนเดียว
คุณได้ไฟแตกอีกบ่ โอ้ยย่านรุดอยู่ ถือครับ
คือร้านแรกท่าปูน
สองพันครับ
เอามันก็ขึ้นอย่างนี้เป็นแปลนยืนเป็นแปลนเหมือนขึ้นพวกใหม่
<laughs> เพียงมันเปลี่ยนออกมาเปลี่ยน ปลาฟู ปลานิล
วันนี้ผมเนี่ย
เออ
เดี๋ยวผมดู
สอดปุดหนึ่ง ใส่สวยครับ พอแล้วครับ ปลานิลกับปลาสูตร เรียบร้อยครับ ถือ อืมหลุด ยังอยู่ครับยังอยู่ สูตรใหญ่ครับ แม่บักเอฟเลยครับ เอาขาด ปลาขาด ครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ประมาณสี่โมงแลงแล้วครับ ตอนนี้ มาเบิ่งผลงานครับมื้อนี้ โอ้ย เกือบบ่เหลียวแรงพี่น้อง นี่ครับ ได้อยู่ครับ มีแต่บัก งามๆอยู่ครับ ปลานิลแล้วก็ปลากระสูบครับ ได้อาหารแลงนี้ครับพี่น้องมื้อนี้ ถ้าชื่นชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องน้อยๆช่องนี้นี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ คงสิขอลาพี่น้องเพียงแค่นี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ